สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องสูตรคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักร้อยบนงวดวันที่1มีนาคม65นะคะซึ่งงวดที่แล้วนะคะได้ให้ไว้3ตัวที่มันเป็นตัวเด่นเลยนะคะก็คือ4 5 1นะคะตัวรองก็คือ9 0และ3ผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ5 9 7นะคะหลักร้อยก็คือ5ตัวที่มันชน3ตัวเด่นก็คือ5ก็เข้านะคะเข้าทั้ง3สูตรเลยนะคะเดินดีทั้ง3สูตรก็จะเป็น สูตรที่1เข้าสูตรที่2เข้าแล้วก็ สูตรที่3ก็เข้านะคะก็ถือว่าเดินดีพอสมควรสำหรับสูตรของเรานะคะแล้วก็สูตร เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะคะว่ามันจะเดินต่อได้อีกหรือไม่สำหรับหลักร้อยทั้ง3สูตรนะคะจะมีตัวไหน สูตรไหนที่จะไปต่อได้อีกหรือไม่นะคะ เรามาดูสูตรแรกก่อนสูตรแรกนี้เราจะใช้หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1นะคะเป็นเลขเด่นตัวแรกเป็นตัวยืนไว้ นะคะหลักร้อยก็คือ6เราก็ตั้งไว้6เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะเลขเด่นตัวที่2ก็บวก1ก็เป็น7ตัวที่3บวก1เป็น8ตัวที่4บวก1เป็น9ตัวที่5บวก2เป็น11เอาหลักหน่วยมาคือ1นะคะ ส่วน ตัวที่6บวก1ก็ได้2ตัวที่7บวก1ได้3มี7ตัวนะคะ6 7 8 9 1 2 3เป็นเลขที่มีโอกาสมาในหลักร้อยนะคะหลักร้อยบนงวดวันที่1มีนาคม65นี้นะคะสูตรที่1สูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่23ไหมไปลุ้นกันนะคะส่วนสูตรที่2สูตรนี้ก็เดินดีเช่นกันนะคะเราจะใช้หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่3นะคะหลักร้อยคือ8หลักหน่วยคือ6ก็จะเป็น8บวก6ได้เท่ากับ14เอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือ4เป็นเลขเด่นตัวแรกส่วนเลขเด่นตัวที่2บวก1เป็น5ตัวที่3บวก2เป็น7ตัวที่4บวก2เป็น9ตัวที่5บวก2เป็น11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1นะคะส่วนตัวที่6นั้นบวก2ก็ได้เท่ากับ3มีอยู่6ตัวนะคะ4 5 7 9 1 3ตัวไหนจะมาในหลักร้อยบนงวดวันที่1มีนาคม65สูตรที่2ไปลุ้นกันนะคะไปลุ้นกันว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะคะส่วนสูตรที่3นะคะ สูตรที่3เราจะใช้ หลักร้อยบวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้งที่4และก็บวกค่าของที่1นะคะหลักร้อยเป็น5หลัก10เป็น9แล้วก็บวกค่าของที่1 5บวก9บวก1ได้เท่ากับ15เราก็จะเอาเฉพาะ เลข หลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นตัวแรกก็คือ5 ตัวที่2บวก1ได้6ตัวที่3บวก1ได้7ตัวที่4บวก1ได้8ตัวที่5บวก2ได้10เอาหลักหน่วยมาคือ0นะคะส่วนตัวที่6บวก2ได้2ตัวที่7บวก1ได้3จะมีเลขอยู่7ตัวนะคะ5 6 7 8 0 2 3 5 6 7 8 2 5 6 7 8 0 2 3ตัวไหนจะมาในหลักร้อยเราไปลุ้นกันนะคะงวดที่แล้ว3สูตรนี้ชนกันทั้ง3สูตรมันก็เข้าจริงๆนะคะส่วนงวดวันที่1มีนาคมตัวที่มันชนกันทั้ง3สูตรมีไหมท่านผู้ชมดูนะคะ เอาละค่ะเห็นไหมคะว่าตัวไหนที่ชนกันครบทั้ง3สูตรปรากฏว่าตัวแรกที่ชนกันครบ3สูตรก็คือเลข3สูตรที่1สูตรที่2และก็สูตรที่3นะคะชนกัน3สูตรนะคะส่วนตัวที่2ก็คือเลข7นะคะสูตรที่1สูตรที่2และก็สูตรที่3มีอยู่2ตัวนะคะตัวที่มันชนกันครบทั้ง3สูตร ถ้าสมมติว่า สูตรมันไม่มีสูตรไหนหลุดเลย ถ้าสูตรทั้ง3สูตรนี้เข้าแสดงว่าถ้าไม่3ก็7นะคะที่จะมาเป็นหลักร้อยบนงวดวันที่1มีนาคม นี้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดแล้วมันเข้า2สูตรก็แสดงว่ามันจะมีตัวรองนะคะก็คือ2 5 6 8 9นะคะ2มีอยู่2สูตรก็คือสูตรที่1แล้วก็สูตรที่4สูตรที่3นะคะส่วน5ก็มีอยู่2สูตรก็คือสูตรที่2แล้วก็สูตรที่3นะคะ6 8 9นี่ก็มี2สูตรนะคะมีอย่างละ2สูตรรวมกันแล้วมันก็จะมีอยู่7ตัวแต่ตัวเด่นที่สุดก็คือ3กับ7นะคะท่านผู้ชมชอบ3หรือชอบ7ก็ลองเลือกดูนะคะสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่ากันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะดิฉันไม่การันตีว่าตัวไหนจะเข้าตัวไหนจะหลุดนะคะแต่ว่าก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ มันมาช่วยนะคะมันอาจจะมาช่วยได้บ้างนะคะ ค่ะสำหรับสูตรของเรานะคะ3สูตรที่มันชนกัน ครบทั้ง3สูตรมีอยู่2ตัวก็คือ3กับ7ถ้าท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกนะคะเลือกเอาตามใจชอบนะคะ ชอบหรือไม่ชอบนั้นอยู่ที่ความต้องการของแต่ละคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ลงหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วในงวดของวันที่1มีนาคมนะคะแล้วก่อนหน้านั้นนะคะก่อนหน้านั้นสูตรของเราได้ลง สำหรับเลข3ตัวบนให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือหลัก10นะคะหลัก10ลงคลิปก่อนหน้านั้นแล้วถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ ได้ดูนะคะเรามีวิธีทำให้ดูในคลิปนะคะหลัก10บนงวดวันที่1มีนาคมนะคะ ก็จะได้0 5และ8ตัวที่มันชนกันครบมันมีทั้งหมดอยู่6สูตรนะคะตัวที่มันชนกันครบทั้ง6สูตรไม่มีมันจะชนกัน5สูตรอยู่3ตัวนะคะ0 5และ8นะคะ0 5และ8ตัวไหนจะมาใน หลัก10บนงวดวันที่1มีนาคมไปลุ้นกันนะคะส่วนหลักหน่วยนะคะหลักหน่วย หลักหน่วยเราให้ไว้ทั้งหมดอยู่4สูตรนะคะให้ไว้ทั้งหมดอยู่4สูตรปรากฏว่าตัวที่มันชนกันครบทั้ง4สูตรก็คือ1 5และ8นะคะ1 5และ8ตัวที่มันชนกันครบทั้ง4สูตรถ้าทั้ง4สูตรนี้มันเดินดีนะคะไม่มีสูตรไหนที่จะหลุดเลยก็แสดงว่าอาจจะต้องมี5มี1หรือมี8 3ตัวนี้นะคะแต่ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดเราก็มีตัว สำรองไว้ก็คือเลข0เลข3เลข6และเลข9นะคะเป็นตัวที่มันชนกัน อยู่3สูตรนะคะตัวที่มันชนกัน3ใน4สูตรซึ่งเราก็ไม่ได้ทราบว่าตัวไหนมันจะเข้าสูตรไหนมันจะหลุดนะคะขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสูตรมันอาจจะหลุดไปสูตรหนึ่งนะคะ หรืออาจจะหลุด2สูตรอันนี้ยังไม่สามารถตอบได้นะคะแต่ที่แน่ๆตามสูตรของเราแต่ละสูตรเดินดีนะคะแต่ละสูตรค่อนข้างเดินดีแล้วสูตรนี้นะคะสูตรนี้มันก็มีโอกาสมาครบ10หน่วยบางครั้งก็10หน่วยร้อยได้สูงนะคะมีโอกาสมาครบ10หน่วยร้อยก็เลยเอาไว้เป็นสูตรทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะคะสำหรับสูตรนี้เดินดีมากนะคะส่วนสูตรนี้ก็ ถือว่าเดินดีพอสมควรนะคะสูตรนี้เป็นสูตรเดิมของงวด วันที่17กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็สูตรนี้อันนี้เป็นของสูตรหลักหน่วยนะคะสูตรนี้เป็นสูตรของที่มีโอกาสมาครบ10หน่วยนะคะก็เลยอยู่ในทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะคะก็เดินดีนะคะงวดที่แล้วก็เข้าทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะคะก่อนหน้านั้นก็หลัก10หลักหน่วยมานะคะ08ส่วนสูตรนี้ก็เป็นสูตรของ งวดที่แล้วนะคะก็จะได้เลขอยู่7ตัวนะคะเรามาลุ้นกันว่า ระหว่าง158จะมาในหลักหน่วยบนงวดวันที่1มีนาคมไหมนะคะหรือว่าจะมาเลขรองก็คือ0369นะคะเมื่อได้หลัก10หลักหน่วยแล้วเรามาจับคู่วินกันนะคะเอามาเทียบกันอย่างนี้นะคะหลัก10ก็คือ058คือเลขเด่นนะคะส่วนหลักหน่วยก็คือ158ซึ่ง5กับ8มีโอกาสมาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะคะตามสูตรนะคะมีโอกาสมาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยมันแตกต่างกันหลัก10หลักหน่วยก็คือ0กับ1นะคะอาจจะมี0 1 5และ8 4ตัวนี้นะคะมันอาจจะมาใน2ตัวบนนะคะซึ่งเราก็ ต้องไปลุ้นกันนะคะแล้วก็หลักร้อยนะคะหลักร้อย ตัวที่มันชนกันครบทั้ง3สูตรซึ่งเป็นสูตรเดิมนะคะก็คือ3กับ7ถ้ามันเข้าทั้ง3สูตรนะคะก็แน่นอน 100% ก็อาจจะเป็น3หรือ7นะคะแต่ถ้ามันหลุดไปสูตรใดสูตรหนึ่งก็แสดงว่ามันเหลืออยู่5ตัวนี้นะคะก็คือ2 5 6 8 9มันอาจจะดูเยอะนะคะสำหรับหลักร้อยมันอาจจะดูเยอะแต่ว่าถ้าเรามีแนวทางไว้เพื่อพิจารณาในการเลือกซื้อก็ดีกว่าที่เราไม่มีแนวทางนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็เลือกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ใช้ในการเลือกซื้อสลาก